รัชนีกร เสารั้ว โอ้โห นี่คือธุรกิจย่อมๆนะ แต่ก็ สามารถที่จะ เลี้ยงครอบครัวได้นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมฮะ วันนี้พา มาชมครับผมนี่ คืออะไร นี่ครับ ไหนลูกพี่ <laughs> โอ้ ทำอะไรเนี่ยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมเยียนหน่อย
อ๋อครับได้ครับ
อืมโอ้โหนี่รัชนีกร
อืม
เสารั้วนะ
ครับ
เป็นยังไงเป็น เริ่มทำมานานหรือยังธุรกิจนี้
ก็ประมาณสี่ปีแล้วครับผม
สี่ปีแล้วนะ
ครับ
โอ้โหนี่ อันนี้เขาเรียกเป็นเสาอะไรนะ
เป็นเสาเออ เสารั้วหน้าสี่ยาวสองเมตรตัวนี้
นี่นะ
เป็นวายเขียวด้านบนเขียว รีดน้ำ
อ๋อมีวายด้วย
ครับมีวายเขียวด้านบน
มา ให้ให้เพื่อความแข็งแรงเนาะ
ครับผม
โอ้โหนี่
เรียรกๆนะพอดีเพิ่งรื้อต้นไม้
มีอยู่กี่ชุดเนี่ย มีอยู่กี่ชุดเนี่ย
มีอยู่ห้าแบบครับห้าชุด
ห้าแบบ
ครับ
ตัวนี้นะ
ครับตัวสองเมตรมีห้าแบบตัวสองเมตรครึ่งมีอยู่หนึ่งแบบ
อืม อ๋อมีมีมีขนาดไม่เท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่ากันครับ
ขนาดขนาดสองเมตรกับ สองเมตรห้าสิบ
ครับ
อ๋อนี่ โอ้โห ยอดออเดอร์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆนะ
ครับผม
โอ้โห เอ่อรับงานสุรินทร์บุรีรัมย์ไหม
รับงานสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ
รับงานแบบไหนบ้าง
มี ไอ้จำหน่ายเสารั้วลวดหนามคลิปล็อกแล้วก็จำหน่ายรับปักติดตั้งเสารั้ว
รับติดตั้งด้วยนะ
ครับผมรับติดตั้งด้วย
โอ้โหนี่ไม่ใช่ว่าแค่รอขึ้นมานะยังรับติดตั้งด้วยนะครับผมแล้วราคาขายยังไงต้นเท่าไหร่
ตัวนี้ไอ้อยู่เสาสองเมตรอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ
ครับ แล้วสองเมตรห้าสิบอ่ะ
สองเมตรห้าสิบก็อยู่ที่ว่า ลูกค้าจะเลือกเป็นเกรดไหน เพราะบางทีมันก็มีเกรดเสารั้วก็เกรดปัก
อ๋อ
เสาอย่างอื่น
อ่า อันนี้เอาเอาราคาที่ยังไม่รวมติดตั้งนะ
ครับ
เออ ราคาก็อยู่ประมาณ เท่าไหร่
ร้อยสิบห้าบาท
ต้น ต้นละหนึ่งร้อย
ครับร้อยสิบห้าบาท
สิบห้าบาทนะใกล้ไกลล่ะระยะทาง
ครับ เออไอ้ใกล้ถ้าไกลเกินห้าสิบโลก็มีค่าน้ำมันนิดหน่อย
ค่าน้ำมันนะ
ครับร้อยสองร้อยนั่นแหละ
สุรินทร์บุรีรัมย์
ร้อยสามร้อยอย่างเงี้ย
นะครับผมใครที่ ต้องการซื้อจากอ่าร้านโดยตรงนะ <laughs> ซื้อ
ถ้ามาถึงร้านโดยตรงมีส่วนลดให้ครับ
เอาทำมารับเองนี่นะ
ครับรับเองครับผม
โอ้มีส่วนลดให้อีกนะครับโอ้โหนี่
ครับ
นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะผมก็ มันจะปักปักลวดหนามได้กี่ชั้นนะฮะ
ห้าชั้นครับ
ห้าชั้น
ห่างสามสิบเซน
อ๋อ อันนี้อันนี้อันนี้คือกำลังเทเท
ครับเทเท
เอ่อการเทนี่เขาใช้ระยะเวลายังไงกี่วันนะฮะถึงจะแกะได้
คือเราเทซัววันเทช่วงเช้าช่วงเช้าอีกวันก็เทก็แกะได้ครับ
แกะได้เลย
ครับออกออกจากแบบไปเอาไปตากได้
อ๋อเขาจะมีอะไรบ้างอ่ะลูกพี่ ฮะมีหินบ่หินทราย
มีหินหินทรายหินทรายปูนใช้ของ
อ่า
เอส ซี จีไฮบริด
เออมีหินกับทรายนะ
พอดีหินทรายหมดพอดี
แล้วแล้วปูนก็ ใช้ของ เอส ซี จี เลย
ครับผม
โอ
ลว้ดลวดก็เป็นลวดเอ พี ซี ไว้ของเป็นเหล็กสปริง
อ่า
เหล็กเหนียว
ไอเวลาหล่อเนี่ยเราเราเรา สมมุติว่ามันยังยังไม่เทเนาะเขาจะใส่ใส่ตัวตัวเหล็กเป็นเหล็กขนาดเท่าไหร่
ครับ เหล็กเป็นเหล็ก พี ซี ไว้สปริงสามเส้น
ตัวไหนเหล็กตัวไหนนะ
ตัว
นี่เหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นตัว ห้าจุดห้า มิล
ใหญ่ไหม
ก็ ห้าจุดห้า มิลก็
ใส่กี่เส้นนะ
สามเส้น
สามเส้นเลยเหรอโอ้โห
ครับสามเส้น
แบบนี้ก็แข็งแรงอะเนาะ
ครับก็เราจะเขย่า
เออ
มีวายเขย่าด้านบน
เออ
เหมือนเขาทำถนนเป็นเขย่าอัดรีดน้ำ
อ๋อ เขย่าแบบ
ให้ไล่ฟองอากาศ
อืม
ให้มันแน่น
ครับถ้าถ้าไม่ไม่ไม่เขย่านี่มันยังไง
มันจะเป็นโพรงข้างในแล้วมันจะหักง่ายครับ
หักง่ายเนาะเออใช่ใช่อื
ครับเป็นฟองอากาศ ฟองอากาศมันจะหักง่าย
ม นี่ฮะ โอ้โห ก็ใครมองมองกันอยู่นะฮะก็ อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้ อ่าได้ของดีแล้วก็ราคาหน้าร้านเลยนะฮะเออ
ครับ
ไหนเอารอเสร็จแล้ว <coughs> จะเป็นยังไงนี่บอก
เราจะ นี่นี่ครับฝั่งนี้ครับฝั่งฝั่งเนี้ย
นี่นะ นี่ครับโอ้โห ต้นดีสวยเลยนะโอ้โหดูแข็งแรงมากอ่าตัวนี้ขนาดเท่าไหร่
ขนาดสองเมตรครับ
สองเมตรนะ
ครับสองเมตร
สองเมตร
เสาห้ารู
ในรูอยู่ไหน
นี่รูอยู่บนบนครับ
อ๋อรูเป็นอย่างนี้นะ
ครับเป็นรูตอกกิ๊บ
อ๋อตอกใช้ใช้กิ๊บตอกเลยนะ
ตอกกิ๊บ ครับผม
อืม
ตอกกิ๊บมันจะแน่นกว่าตัวที่เสียบเสียบ
นั่นกว่า อืม
กว่าตัวที่เสียบเหล็กตัวเหล็กสี่เหลี่ยมมันจะเลื่อนได้มันจะไม่ไม่ไม่ตึงดึงลวดเวลาดึงลวดไม่ตึง
อ๋อ อืม โอ้ดีมากเลยนะครับผมก็ขนาดของเขาก็อยู่ประมาณเท่าไหร่
หน้าสี่ครับสี่นิ้วสี่นิ้ว
หน้าสีนี่คืออ๋อสี่นิ้วนะ
ครับ
อ๋อทั้งหมดเลยสี่นิ้ว
สี่นิ้วทั้งหมดครับ
อ๋ออันนี้มันจะยาวนะ
ตัวสี่นิ้วตัวนี้เมตรห้าสิบครับ
อ๋อนั่นเมตรห้าสิบ
ครับ
อ๋อตัวนี้
ถ้ามีลูกค้าสั่งก็รอให้เมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบแล้ว
ครับ
สองเมตรห้าสิบไม่มีใช่ไหม
มีครับฝั่งนั้นครับ
อ๋ออันนี้สองเมตร
ครับเนี่ย
สองเมตรอยู่ที่ราคา
สองเมตรห้าสิบ ครับ
ฮะเสีย
สองเมตรอยู่สองเมตรอยู่ที่ไอ้ไอ้ร้อยสิบห้าบาทตัวเมตรห้าสิบอยู่ที่เก้าสิบบาท
อ๋ออันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อย
ฮะร้อยสิบห้าบาท
สิบห้าบาทนะ
ครับตัวสองเมตร
โอ้โหสองเมตรนะฮะ
ถ้าตัวเมตรครึ่งก็
เออ
อยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าแล้วระยะทาง
ก็ โอ้โห
แล้วก็ตัวสองเมตรครึ่งก็อยู่ที่
นี่มัน
ไอ้สองร้อยครับ
โอ้ นี่คือราคาจากที่ผลิตเลยนะถ้าเป็นไปซื้อตามพวกร้านก่อสร้างต่างๆเนี่ยเขาก็ซื้อไปบวก
บวกเพิ่มครับ
บวกเพิ่มนะ
ครับ
เออ <laughs> อันนี้
เราอาศัย
เออ
ไอ้ลูกค้า
อืม
ในราคาย่อมเยา
ย่อมเยาเนาะโอ้โหจับต้องได้นะครับผมนี่โอ้นี่สองเมตรห้าสิบนะ
จับต้องได้ ครับ
มันมันกี่ช่องพี่
ตัวสองเมตรห้าสิบถ้าจะใส่เดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะใส่สิบสิบสามช่อง
เออ
แล้วมันมีเจ็ดช่องกับสามช่อง
เฮ้ย ใส่ใส่ใส่ลวดหนามไหมนะ
ถ้า ครับสิบสามช่องคือสิบห้าเมตรสิบห้าเซนอ่ะ
เออ
สิบห้าเซนชั้น
อืม
คือแมวลอดจะไม่ได้
โอ้โห
แล้วแต่ลูกค้าเอาไปไปจะใส่เจ็ดชั้นก็ได้
เอาขนาด อื
สิบสามชั้นก็ได้
มอืม ก็ อันนี้ถ้าเกิดว่าอ่าร้านก่อสร้างอะไรวัสดุก่อสร้างเขาอยากจะให้ไปส่งเนี่ย ในส่งในเขตไหนบ้างอ่ะ
ก็ผมส่งที่ส่งอยู่ทุกวันก็ ประโคนชัย
อืม
บ้านกรวดพระประชัยแถวเขตบุรีรัมย์สุรินทร์ส่งได้หมดครับ
อืม อืม ในเขตเรียมสุรินทร์ส่งได้หมดเลย
ครับผม
อ๋อก็
ตัวลำไปมากก็เคยไปส่งมาแล้ว
ก็ อืม
ตอนนี้วันนี้ว่าจะเนี่ยวันนี้ร้อยต้นลูกค้ามาร้อยต้นไปส่งบ้านโคกสูงแถวศรีภูมิ
โอ้อืมอ่ะทีนี้ทีนี้ราคาเรารู้แล้วว่าเท่าไหร่เนาะอ่าอ่าตัวสองเม็ดก็อยู่ที่ ร้อย
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าบาทนะ
ครับ
ตัวหนึ่ง
เม็ดครึ่งก็เก้าสิบ
เม็ดครึ่งก็เก้าสิบบาทนะครับ
ตัวสองเม็ดครึ่งก็สองร้อย
สองเม็ดครึ่งสองร้อยแล้ว
เพราะสองเม็ดครึ่งมันเป็นเป็นเหล็กใหญ่กว่าเป็นเหล็กเป็นเหล็กหกหุน
อ๋อใหญ่กว่าอีกหกหุน
ครับเป็นเป็นเป็นเหล็กสองหุนหกมิล
อืมครับแล้วถ้าเกิดว่าเราคิดพร้อมติดตั้งอะไรยังไงฮะ
ค่าติดตั้งเออสำหรับเสา หน้าหน้าหน้าสี่สองเมตรอ่ะ
อืม
ถ้าติดตั้งปักธรรมดาแบบเจาะดินขุดขึงลวดขึงอะไรธรรมดาเฉพาะค่าแรงนะ
อืม
ต้นละเจ็ดสิบบาท
อ่า
ถ้า ถ้าเทคอนกรีตล็อกตีนเสาอ่ะ
อ่า
ต้นละร้อย
อืม เป็นต้นเลย
จับ
เมาไปเลยนะ
เป็นต้นเป็นต้นเลย
อ๋อ
พวกค่าแรงอย่างเดียว
คือคือ ถ้าเกิดว่าอะไรนะ ธรรมดา
ปักธรรมดาแบบไม่ต้องเทคอนกรีตล็อกตีนเสา
ขุดปักธรรมดา
ครับ
ไม่ต้องเทปูนเหรอ
ไม่ต้องเทคอนกรีตล็อกตีนเสา
อ๋อ
ต้นละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทเนาะ
ครับ
อืม
ค่าแรงแบบถ้าปักล็อกตีนเสาเทปูนคอนกรีต
อ่า
ต้นละร้อย
ตัวร้อยเนาะ
คือไม่คือไม่รวมอุปกรณ์คือชั่วค่าแรงอย่างเดียว
อืมอืมอืม พวกลวดพวกอะไรก็ลูกค้าซื้อเอาเองเนาะ
ลูกค้า ออกค่าใช้จ่ายเองครับ
เออ โอ้แบบนี้ก็ดีเลยครบวงจรเลย
ครับ ครับผมจอน
ไม่ต้องไปทำเองให้ยากครับผมจ้าง ช่างทางนี้เสร็จเลยนะครับผมนี่โอ้โห
ครับ
เอาใครอยากจะ ติดต่อ ช่องทางไหนบ้างว่ามา
ก็มี Facebook ก็ราชนีกรเสารั้วนะครับ
อืม
เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์
อืม
สามเจ็ดสาม หนึ่งเก้าหนึ่งแปด
อืม
แล้วก็ ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง หก แปด สอง หนึ่ง แปด ครับ
อืมอ่าก็พี่น้องชาวอีสานใต้นะ ก็ไกลๆก็โทรมาก่อนนะมาคุยกันก่อน <laughs> ไปได้ก็ไป
ครับผมใช่ครับ ใช่ ครับ
เออ
ลองโทรมาคุยลองมาปรึกษากันนะครับ
เออ
ให้ไปวัดพื้นที่คำนวณพื้นที่ก็ก็ไปดูให้ได้ครับก็ได้
ไปดูหน้างาน ก่อนก็ได้เนาะ
ครับผม
เออก็ใครที่อยากจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับผมป้องกัน อ่าอะไรเข้ามาในพื้นที่นะครับผมก็สามารถที่จะ อ่าเอาเสาแบบนี้ไป ไปไป ล้อมรอบได้นะครับผมแล้วก็ราคาอันนี้คือราคาหน้าร้านเลยนะราคาหน้าร้านนะครับผมถ้าไปซื้อตาม ร้านร้านก่อสร้างร้านอะไรก็ก็ต้องบวกนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออนี่ราคาแบบช่างนะครับผมอืมถือว่าถูกแล้วนะครับผม
ผลิตเองหล่อเองส่งเองขายเอง
อืม อืม เดี๋ยว
เจ้าเจ้าเลย
ใช้บุคลากรประมาณกี่คนนี่
<laughs> มันสามสี่ห้าคนครับ
ก็ถือว่า
แล้วแต่งานเยอะงานน้อย
ก็เรียกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำทั้งวันนะนะ
ครับ
รอเช้า
ทำ เช้า
แกะ
ถึงเที่ยง
นั่นแหละ
แล้วเช้าอีกวันก็แกะแบบได้
เออก็ก็ถือว่ามันเราก็รอเสร็จแล้วก็ว่างก็ไปทำงานอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ
ครับผมครึ่งวัน
เออ
ถ้าไม่มีส่งก็
ครับ
ทำเสร็จลูกน้องก็กลับบ้านได้
อืม นั่นแหละอืมโอเค เอาโอเคครับผมแวะมาเยี่ยมเยียนนะ
ครับผมครับ
<laughs> แล้วฝากกันด้วยครับผมนะพี่น้องนะครับโอ้โหสุดยอดนะผม ของดีราคาถูกนะเอาว่ากันไปสวัสดีครับ